ทั้งคลิปเต็มทั้งคลิป short อะลงหมดอะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
หวังเฉาหมาหั่น
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โอ้ยโอ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดีกว่าโอ้ยโอ้ย เนี่ย เกือบแล้วไอ้เฮียดีแล้วที่เขาอีกตัวหนึ่งเขาเป็นไอเนี่ยอะไรนะ ไอเอรันดอร์อะถ้าเป็นตัวที่
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
stun ได้มันชิบหายแน่ เออ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ ที่รัก
เออเฮียมีคนมากมายต้องการจะหยุดอะ ไอ้สัส
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ ก้าวชิดยกจ้วงแทง
จะหยุดช้า ไม่วะมันร้องไงนะกูลืมแล้ว ป่าเขาน่าจะจบบนเด้อ
สอง
อ่ะไปเวล4ด้วยไอ้สัตว์
สอง
First blood.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริงๆ เชื่อ ฮ่าว้าว
มันปักหมุดไว้นี่นะ แต่หมุดมันหายแล้วมันปักไปปักนู่นแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฮ่า
เล่นได้นะกูว่ามา เล่นได้เล่นได้มา ฟิกหนึ่ง อ้าวดอกไม่โดนเอาที่อะไรเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้อะไรครับ นี่
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
กูเจอช็อตโง่ตัวเองอีกรอบอีกช็อต
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ว่าไปอย่างเท่ไอ้เหี้ยปลาดอกอย่างวืด โอเค เลีย
สาม
อ๋อ
ขอให้โชคเข้าข้างข้า ว้าว
เขาก็เอาวีคมาว่ะ
โชคชะตาหวนคืน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮลิออนเอาวีค
An ally has been
มาคุ้มเหรอวะ เฮ้ยปลาดอกไปโดนอีก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
กูก็ทำอะไรมาไม่ได้เพราะกูยังไม่มีของเลย โอเคเขาถลายมาฝั่งล่างละ
หลุดพ้นจากพันธนาการ
ไม่ได้เคลียร์
หอกแห่งโชคชะตาขอให้โชคเข้าข้างข้าเส้นได้แห่งโชคชะตา
เรา
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปล่อยนะปล่อยนะล่างไม่ไหว เลือดเหลือน้อยอ่ะไม่กล้าเล่น
Enemy
แถวนี้มีสาวๆต้องการ
โห
bloodbath.
ความช่วยเหลือไหมเอ่ย
แรงยังวะ
Your tower has been destroyed.
เชี่ยมึงแทงนะเพื่อนมึงยังเลือดไหลเป็นน้ำขนาดนั้นแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย เห็นแล้วกูก็ปวดขี้เลยวะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ตีดาบ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
Enemy dominating. You have been defeated.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ฝากเก็บเงินกันต่อไป
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ หนึ่ง
ใจเย็นเด้อไม่ได้ไป
สอง
Enemy ultimate.
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
กูก็ดันล่างเลยละกันนะ
Dragon has been defeated.
เฮ้ยลาดได้เหรอ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
ก็เหี้ย
Your team has destroyed a tower.
เก้าคิดยกจ้วงแทง
ได้อยู่ถ้าเสียแค่หนึ่งอะ ถ้าเสียสองเนี่ยอาจจะไม่คุ้ม เสียหนึ่งอะคุ้มอยู่ แจ็คมา
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เสียบรรยากาศ
An enemy has been defeated. Enemy legendary.
ไม่ไหวถอยนะถอยยาวเอาของดีกว่า
หนึ่งความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง มองออกไปสู่อนาคต ว้าวท่ามกลางกระแส
โอเค
ฮ่า
ขอฟาร์มก่อนละกันนะ
สอง บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ถอยยาวถอย
รัก
ไปเยอะนะ
เฮ้อมาดวลกับข้าไม่แน่นอน
เพื่อรอดักนะ
An enemy has been defeated.
โอเค เอลสูยังได้อยู่แต่เอลสูตายอยู่ดิ
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ไม่คุ้มเลย ดูงี้ไม่น่าเสีย
An
มี
ฟิกเลย
ally has been defeated.
สาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ยลุยแล้วนะ
ตามมนให้อยู่
Enemy legendary.
โอ้ ต้องปล่อยเหรอไม่ไหว
ไปไหนมึงอะไปไหนเพื่อน
อะไร
สองความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ไอ้คีบไม่เข้าพ่อเธอโอ้โห
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ไอ้ สัตว์ ได้ปะกำลังไป
Double kill.
เจ้านี่กลิ่นเหม็นชะมัด
รีบไปอยู่รีบไปอยู่
Slayer has been defeated. Enemy legendary.
โถ่เอ้ยแม่ง
Ultimate.
เวน ถอยเลยถอยเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
พลาดเองพลาดเอง sorry
Shut down. Enemy double kill. Shut down.
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะหนึ่ง
เนี่ยกูอาจจะต้องออกไอ้เหี้ยไอ้ที่เคียวหงายไอ้นี่ด้วยไหมเนี่ยไอ้เกาะเขียวเนี่ยไกอาเนี่ย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
แม่งไม่งั้นยืนรับไม่ไหวว่ะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องจงย้อนสักที
โอเคเอาย้อนกลับละ เบล skill ย้อนกลับมัน
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
cooldown นานปะ อ้าวเบลหาย อ้าวเต้าเบลกูหายไปเลย
ผมก็ภาพอยู่คนเดียวไม่หมด
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
เรียบร้อย มีคนปิดไป
สอง
ผมจะบอกว่าประมาณ30-40 วิ
อ๋อโอเค
ช่วงหลังๆเลย
โอเคโอเค <laughs> แล้วนึกว่าเบลหาย
ไม่ได้หาย
Shut down.
ท่านหญิงเพียงฝีปากของท่าน
ภาพอยู่
ช่าง
Your tower has been
ภาพแบบ ไม่มีใครได้ยิน
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
destroyed.
ไม่มีใครตอบผมเลยวะ คุยกับตัวเองอยู่
เอาคุยกับตัวเอง
ไอ้เอ้ยถอย ผมก็บอกว่าเทดดี้ถอยเทดดี้ ไอ้สัตว์เอ้ยผมพูดอยู่คนเดียวขอบใจนะ
อ่า พร่ามอยู่กับตัวเองอยู่
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดี
โอ้
An
ตาย
เหมือนกัน นะ
ally has been defeated.
หายอย่างเร็ว
เออเทดดี้ถอยได้ไหม
กลางดง หน่อยไป เอ้ยโอ้โห
มาดวลกับข้า
An enemy has been defeated.
จงเดินไปตาม
An enemy has been defeated.
ยอดเยี่ยม สวยมาก อุ้ยเอลสู
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
สวย สวยมากเอลสูโอเคเขาย้อนเวลาแล้วเมื่อกี้
อยู่ผมอ่ะ
ท่ามกลางกระแสแห่งโชค
You have defeated an
แตก
ผลงานผมทั้งนั้นอ่ะ
enemy.
แล้วก็พูดอยู่ก็ยอดเยี่ยมไงเดี๋ยวก็พูดอยู่เดี๋ยว
คุณพูดเดียว
ไม่ไงก็เอลสูมันยิงแม่นแล้วเธอก็เข้าไปเก็บไงเออ
สอง
ก็ต้องให้เครดิตเอลสูที่มันยิงโดนบ้างดิเออ
อันตีผมด้วยดิ
เออด่ามันก็ยิงโดนอ่ะอย่าไปน้อยใจมากก็ถูกเรื่องแค่นี้เอง
สามเก้าชิดยกจ้วงแทง
An enemy has been defeated.
โอ้ยเฮ้ยเขาฟิก
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณขอบคุณ
An enemy has been defeated.
สวยมาก ได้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  เน้นต่อได้ต่อได้ต่อได้เอาอีกดอกไม่โดนโอเคไม่ต่อแล้วไม่ต่อแล้วไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ไม่ต่อแล้วดอกไม่โดน ได้ไหมเบลรอดไหม
เจ้าเหม็นชะมัด
ไปค่ะ วิ่งค่ะ <laughs> วิ่งค่ะ
Nice assisting. You have defeated an enemy.
ไปค่ะ ไปค่ะถอยค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ
Your team has destroyed a tower.
เกือบแล้วค่ะ <laughs> เกือบชิบหายแล้วค่ะ เอาเลยเอาเลยโลผมเอาสักอย่าง
ไอ้โซมันไม่จริง
สอง
เราต้องถอยแล้ว
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
คลิปบนดันคลิปกลางดัน
Your team has destroyed a tower.
เอาว่ะอยู่ๆจะพลิกก็พลิก
จะพูดเลยเดี๋ยวแม่งพลิกกลับไปแพ้อีก
An ally has been defeated.
อุ้ยโอ้โห
Ultimate.
ปรับตัว
เห็นเมื่อกี้
และก้าวข้ามขีดจำกัด
ผมจุกหลบแบบโคตรเฟี้ยวเลยแม่งฟิกมาแล้วผมเบี่ยงข้าง
<laughs> โอเคเราโอเคอยู่
ไม่ได้หรอก
ดันเลนไว้ก่อนก็ได้ แต่ถ้าไอ้นี้ได้ก็จบเลยก็ได้
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
เดี๋ยวดันบนให้ ดันบนให้เหมือนเดิม
หนึ่ง ลุยแล้วนะ
เดี๋ยวโอ้ยอย่าอยู่หลังคลิปเลย
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ใครโดนอ๋อ
พี่อุตส่าห์โดนอีกอะ จะบ้าผมน่าจะได้กลับ
ว้าว
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
รวมกันเราอยู่
โรงเรียนเราแม่งไอ้นี่ให้เด็กเต้นลีลาดกลางสนามเลยแบบโชว์เลย
An enemy has been defeated.
ใช่ใช่ต้องไปดูในเฟซแต่ไม่รู้เฟซของอาจารย์คนไหนอะต้องไปดูอะ
เลือดเล่นคนเดียว
An ally has been defeated.
ลองไป เล่นได้เล่นได้
ท่านหญิง
มาอยู่
Enemy ultimate.
มาดวลกับข้า หนึ่ง
ตายตายตาย shutdown ต่อได้ต่อได้
Shut down.
ลุยแล้วนะ
An ally has been defeated.
ตายตายตายได้
Ultimate.
อย่าพลาดโอกาส
ผมก็ดูดเลือดค่ะแล้วมันไม่มี
หอกแห่งโชคชะตา
แล้วมันโอ๊ย แล้วมันหลบ เฮเตะ
Onslaught.
ทีนี้
จงเดินไปตามเส้นทางมาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ไปกินข้าวเหรอ
โอเคแยกกันเออเดี๋ยว
อ๋อ
11 ดาว ผมทำคะแนนได้น้อยสุด
<laughs>
ที่อะไรเนี่ย
เอาอะไรกับเกมนี้มาก
ภารกิจในครั้งนี้
ยิง damage ปุ๊บก็ 100,000อะ
ข้าอาจไม่ได้กลับ
เอาอะไรกับเกมนี้อะ
เกมกาก เป็นว่าแทนนี่น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง